ค่ะสวัสดีค่ะคำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะมือนี่เอ่อแม่ครู่กะ <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะมือนี่เนาะค่ะเอ่อแม่ครู่จะมาเอ่อ เมืองตัวเลขเนาะค่ะของน้องเนาะค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะเฮาได้ไปร่ำบวงสรวงนะคะเอ่อทุกคนจะสังเกตว่าแม่ครู่จับได้อยู่ที่เอ่อ สองสี่กับ กับกับเอ่อหกเก้าเนาะค่ะกับหกเก้า เมื่อวานนี้ ออกห้าน้อยเบิดเนาะค่ะออกห้าน้อยเบิดทุโดเนาะค่ะแล้วก็เอ่อจะมีสิบห้าของน้องฝันพร้อมเนาะค่ะจะมีสิบห้าของน้องฝันก็ออกห้าน้อยอีกเนาะค่ะ ซึ่งเอ่อมันมีมันมีอยู่ช็อตหนึ่ง เอ่อแม่ครู่กับน้องเนาะค่ะได้ไปเห็นอยู่ต้นเศรษฐีนะคะอยู่ต้นเศรษฐีก็เลยพากันน่ะไปเมืองเนาะค่ะเอ่อแม่ครู่เห็นหนึ่งเจ็ดห้าเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดห้าแม่ครู่ก็เลยเอ่อได้ ได้บอกเอิ้นน้องเนาะค่ะเอิ้นน้องมาเมือง ค่ะน้องก็ ลืมเนาะค่ะพากันลืมลืม ห้านเอ่อเล่าออกสิบเจ็ดเนาะค่ะเล่าออกสิบเจ็ดนี่แหละค่ะบ้านของน้องเนาะค่ะ เอามาเมือง เอ่อปู่ย่าที่อาศัยอยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นก็จะให้น้องอยู่เสมอเนาะค่ะเพราะว่าน้องก็ถือเด้อค่ะ ก็คือเอ่อดวงของน้องเนาะค่ะดวงของน้องที่น้องได้เนาะค่ะบ่รู้ว่าอยู่บ่เนาะ อืมอยู่อยู่ ค่ะบ่มานี่เนาะน้องเพิ่นอันได้ได้เอาตัวเลขที่แม่ครู่ได้จับเนาะค่ะคือสองสี่เนาะค่ะน้องว่าสิไปเรียนพิเศษเนาะค่ะไปเรียนห้าน้อยพิเศษแต่น้องขัด ไปเจาะอยู่ที่เอ่อ ฮานอยเฉพาะกิจเนาะค่ะน้องก็เลยได้เนาะค่ะ น้องจะได้เลขเล่าเลขฮานอยเป็นประจำเนาะค่ะจะได้เลขเล่าเลขเอ่อน้อยประจำเนาะค่ะหมู่บ้านนี่เอ่อ น้องได้อยู่ค่ะได้อยู่ห้าบาทน้องว่าเนาะค่ะได้ได้ได้ตัว อันนี้เนาะค่ะอันนี้อ่างที่แม่ครู่ได้โชคกับเอ่อย่าเนาะค่ะก็คือ หกหนึ่งเนาะค่ะหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะก็คือเพิ่นได้ไปเข้าฝันนำเนาะค่ะแล้วก็เอ่อตัวแม่ครู่กับน้องได้ฝันพร้อมๆกันเนาะค่ะฝันพร้อมๆกันแล้วก็ เอ่อเลยมาตีความฝันใส่น้ำกัน ค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้น เมื่อไงเนาะค่ะถุงเงินใหญ่ใหญ่ เนาะค่ะจะเป็นบอล เอ่อทางบ้านแม่ครู่เอิ้นถุงเงินเนาะค่ะเอิ้นถุงเงินถ้าถ้าเป็นจุกโลกจังซี่ นี่ค่ะ เพิ่นเอิ้นถุงเงินใหญ่ถ้าผู้ใดได้ได้จังซี่นั่น ถือเลขถือเบอร์ดีดีเด้อค่ะ เป็นจังไดเนาะแอกมือนี่ได้จักโตไปได้ห้าน้อยได้ลาวไป ได้จักรอบไป <laughs> บ่ทันได้จักรอบอยู่บ่มือนี่ นี่แหละค่ะบ้านบ้านของน้องเนาะค่ะน้องน้องก็จะมาบายย่ามา นี่เนาะค่ะอันนี้ที่ที่น้องไปบูชามานี่เพราะว่าเพราะว่าน้องฝันเด้อค่ะน้องก็เลยได้ไปบูชามาเนาะเฮามาหาน้องกันดีกว่าค่ะนี่ค่ะน้องเนาะ เมื่อวานนี่อันได้ข่าวว่าถือเลขตัวใดก็
ถูก หกแปด
หกแปด กับกับอันสองสี่ติ
แม่น
อืม <coughs> เมื่อวานนี่ให้ที่เฮาจับอันไอ้กระดาษเนาะใส่อยู่ในไหเนาะก็เลยได้เนาะค่ะหกแปดได้เอ่อ
มันเป็นฮานอยเฉพาะกิจ
อ๋อฮานอยเฉพาะกิจน้องได้เมื่อวานนี่เนาะค่ะน้องจะถือประจำค่ะถือแทบทุกมื้อก็ว่าได้เนาะค่ะแต่บ่ได้หลายดอกค่ะถือดุแต่ว่าได้ห้าบาทสองบาทสามบาทจังซี่เนาะ ค่ะ
เพิ่นว่าให้เอาเรื่อยเรื่อยบ่ให้หลายเพิ่นว่า
แม่นเอ่อเนี่ยค่ะย่าเนาะค่ะเอ่อย่านาคีเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่ให้หลายแต่ให้หน่อยแต่เอาเรื่อยๆว่าซั่นน้องบอกเนาะค่ะ ไอ้เลขไทยเนาะค่ะเลขไทยหมู่บ้านนี่น้องบอกไปสิบห้า กับ หกหยังก็ฮะ
สามหก
เออสามหก ก็ไปออกห้าน้อยออกห้าน้อยอีกเนาะหมู่บ้านนี่เนาะ
มื้อวานออกฮานอย
เออออกห้าน้อยสิบห้าแม่ค่ะท่านผู้ชมก็ก็ลอง
ฮานอย
มื้อนี้มื้อนี้มักหยังเนาะนี่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ มื้อนี้มักหยัง ห้าสามแหล้ว
ห้าสามโอ้แม่ครู่ก็มักคือกันอยู่เด้ห้าสามแม่ ค่ะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดชอบก็จัดเด้อค่ะขัดกะผ่านเนาะค่ะน้องก็เอ่อคือชอบส่วนตัวเนาะค่ะน้องก็เลยเอ่อบอก มาสอบถามน้องนะคะน้องก็เลยบอกให้ บอกให้เนาะค่ะก็ ผู้ใดชอบก็ตามน้องเนาะค่ะค่ะบ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะส่วนเลขไทยน้องก็ยังว่า ยังยังยืนยันสิบห้ากับสามหกอยู่เนาะค่ะ อันนี้เป็นสวนยอมจะคล้ายๆกับแม่ครู่ล่ะค่ะพากันชอบแบบนี้เนาะค่ะชอบ ปลูกนั่นปลูกนี่นะคะ อันนี้ที่ได้มาเนาะค่ะได้มา เอฟ ซี เสือบ่ค่ะว่าถ้าเรา ไปบูชาเพิ่นมาเท่าใดก็ตาม เอ่อองค์ใดก็ตามเอ่อน้องเพิ่นบอกมาจะได้ขึ้นทันทีแม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะคือคือตอนแรกก็ได้องค์นี้เนาะค่ะตอนแรกได้องค์นี้ก็ได้เอ่อก็ได้ขึ้นเนาะค่ะก็ได้ขึ้นบูชาเพิ่นมาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นลักษณะจังซี่ล่ะก็ไปบูชาเพิ่นมาก็ได้ขึ้นเนาะค่ะอันนี้คือกันเนาะค่ะอันนี้คือกันก็คือองค์นี้เพิ่นก็ว่า เออองค์เพิ่นจะเป็นสีแบบนี้แบบนี้เด้อจังซี่นะเขียวกับเขียวแบบนี้จังซี่น้องก็ไปบูชาน้องก็ได้ขึ้นได้ขึ้นนี่คือการถูกเลขเนาะค่ะส่วนอ่างเนาะค่ะอ่างนี่ก็คือแม่ครู่ว่าขันอยากได้อ่างงามๆก็มาบอกแม่ครู่แม่ครู่จะเอ่อ เอาไปซื้อมาให้เนาะค่ะแม่ครูก็ได้เนาะค่ะ เอ่อ กับนางรำเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือ เอ่อเพิ่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็นนะคะเฮาขอเพิ่นก็จะให้แบบนี้ล่ะค่ะก็เดี๋ยวแต่เอ่อมุมมองแต่ละคนนะความเชื่อเอ่อส่วนบุคคลเนาะค่ะนี่ค่ะ เป็นมองที่เอ่อ แม่ครูกับน้องเนาะค่ะเชื่อเชื่อว่าเอ่อปู่ย่ามาอยู่นำเนาะค่ะก็เลยได้พากันตะกี้อ้างแบบนี้ได้อค่ะอยู่กับย่า เนาะค่ะคันผู้ใดเอ่อชอบเนาะค่ะชอบตัวเลขของน้องก็สามารถจัดได้ตะกี้จะเป็นอ่างอันนี้นี่ค่ะ เป็นอ่างตัวนี้เนาะค่ะนี่แม่ครูว่ามันน้อย ค่ะอยากได้อยากได้ใหญ่ก็นี่ ให้บอกแม่ครูได้เด้อแม่ครูจะมาซื้อให้ใหม่ก็ก็เลยได้ ก็เลยเอ่อฝ่าวซื้อเลยค่ะแต่ว่าอันเงินอันท่านได้ขึ้นลอตเตอรี่ได้ค่ะบ่ท่านได้ขึ้นเงินซ้ำฝ่าว ฝ่าวไปซื้อมาก่อนฝ่าวเฮ็ดเนาะค่ะก็ เพื่อเพิ่นสิให้โชคอีกเพิ่นก็ให้เด้อเนาะเพิ่นก็ให้หาศูนย์เนาะค่ะ แต่ก็ลืม <laughs> ลืมเพราะว่าอันให้มือ เฮาบวงสรวงมื้อวันที่ห้าเนาะวันที่สี่วันที่สี่ได้ไหมค่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะนานถ้าผู้ใดเอ่ออยากได้ตัวเลขอะเอ่อติดตามคำผ้าผ้าโชคไว้เด้อค่ะเอ่อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อบ่บ่พลาดเอ่อตัวเลขเด็ดๆจากน้องเนาะค่ะสำหรับเอ่อผู้ใดที่มักเล่าฮานอยเนาะค่ะสามารถเอ่อ คอมเมนต์มาหาทางแม่ครู่ใดเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่จะสอบถามทางน้องให้เนาะค่ะส่วนเอ่อเบอร์โทรของน้องก็ได้ลงไปแล้วเที่ยนึงเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดเอ่ออยากแก้บนเนาะค่ะอยากแก้บนโดยบ่สามารถที่จะมาด้วยตัวเองได้ก็สามารถติดต่อน้องเพิ่นได้หรือว่าติดต่อแม่ครู่ก็ได้เด้อค่ะน้องเพิ่นเอ่อเฮ็ดบายศรี แล้วแล้วแต่เอ่อทาง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าอยากได้ในราคาเท่าใด น้องเพิ่นก็จะเฮ็ดให้เนาะค่ะเอ่อเบอร์โทรเนาะค่ะเฮาก็ให้ขึ้นขึ้นไว้ที่คลิปแล้วเนาะค่ะค่ะผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชททักไลน์มาสอบถามทางแม่ครูได้แล้วก็โทรศัพท์มาหาน้องได้เนาะค่ะ ค่ะเอ่อ ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนว่าแม่นถืออีหลีอยู่บ่ว่าซั่นเนาะค่ะส่วนตัวแม่ครูอยู่ใกล้ชิดนำกันนะคะก็ถืออีหลีอยู่ค่ะถือถือทุกมื้อค่ะถือทุกมื้อแต่อ่ะถือทุกมื้อคือบ่รวยโอ้ยเห็นรวยจังไดมื้อละสองบาทห้าบาท <laughs> มึงเด้อค่ะมื้อนี้จะถือจักบาทเนาะค่ะเมื่อวานนี่ถือห้าบาทเนาะค่ะเมื่อก่อนนี่ก็ถือเด้อค่ะถือถือบาทสองบาท <laughs> ถูกสองบาทสามบาทนี่แหละค่ะค่ะเดี๋ยวเอ่อจังใดเนาะค่ะเดี๋ยวจังใดผู้ใดมักเอ่อตัวเลขรัฐบาลไทยเนาะค่ะเดี๋ยวจังเอ่อโทรสอบถามจากแม่ครู่ก็ได้เด้อค่ะหรือว่าแม่ครู่ก็จะพยายามทำคลิปต่อเนื่องเนาะค่ะว่าน้องเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะแต่ที่รู้ๆว่าย่าเพิ่นให้มาแล้วก็คือสิบห้าแล้วก็สามหกเนาะค่ะมาเมืองว่า เอ่อกลางโค้งน้องจะได้ตัวเลขอันใดแน่คือคือมันเปลี่ยนก็จะบ่หลายเนาะค่ะแล้วก็ท้ายเอ่อท้ายท้ายๆเนาะค่ะจะมีตัวใดอีกเนาะค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเด้อค่ะ ค่ะเอ่อตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะก็ใส่พิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อค่ะเอ่อทางเฮาเป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นเนาะค่ะให้เอ่อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนไต่ตองเอาเด้อค่ะ เพราะว่าเอ่อทางทางช่องเนาะค่ะก็หาแนวทางดีๆเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเอ่อที่ทางช่องนำเสนอก็เพราะว่าน้องเพิ่นเอ่อเห็นตัวเลขบ่คือหมู่แล้วก็ได้ตัวดีๆเด็ดๆเอ่อบ่คือหมู่จังซี่เนาะค่ะทางช่องก็เลยมานำเสนอให้เนาะค่ะค่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอข่าวคำว่าสวัสดีค่ะ